สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อิงอยู่ที่ Siam Paragon ค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยอิงจะมาทำสวยนะคะ แต่ว่าจะทำสวยตรงไหนเพราะมันก็สวยอยู่แล้วใช่ปะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ ว่าที่เนี่ยเขามีร้านที่ค่อนข้างจะเป็นแรของร้านมากแห่งการทำความสวยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้อิงจะมาทำสวยอะไร แต่ก่อนอื่นนะคะ การเข้าห้างที่ Siam Paragon นี้ต้องมีมาตรการนะคะ ป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วย ต้องพกแมสมาด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยต้องตรวจวัดอุณหภูมิ แล้วก็สแกนไทยชนะ แล้วก็ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ ตามกันไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเช็ดคิ้วเสร็จแล้วเราก็อยู่ในห้องเชือดกับพี่แอมค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
นี่นะคะพี่แอมคะวันนี้ที่อิงอยากจะมาปรึกษาเลยก็คือคิ้วอิงอ่ะมันมีอยู่แล้วเนี่ยเลยค่ะแต่ว่าหางคิ้วเนี่ยมันหายค่ะพี่แล้วทีนี้คือเรามีความเข้าใจว่าเรื่องของโหงวเฮ้งอ่ะ
อืม
คิ้วมันน่าจะต้องแบบพอดีได้สัดส่วนแต่เนี่ยอิงคิ้วมันน่าจะสั้นกว่าไหมคะหรือยังไง
จริงๆคิ้วของน้องอิงยาวได้อีกนิดนึงจะเหมาะสมกับลักษณะช่วงขององศาใบหน้ามากกว่ามันจะได้รับกับโหนกคิ้วเพราะถ้าเกิดคิ้วสั้นมากๆหน้าเราจะรู้สึกว่าเอ้ยมันมันไม่
อืม ค่ะ อืมอืม
complete ละเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะถ้าให้พี่มองเนี่ยน้องอิงต้องเพิ่มตรงช่วงท้องคิ้วตรงนี้ขึ้นมาอีกหน่อยแล้วก็เพิ่มตรงนี้แล้วก็เพิ่มหาง
อืม ค่ะ
ถึงจะสวยนะคะช่วงหัวทำนิดหน่อยค่ะแต่ว่าไล่แบบผ่านๆไม่ได้แบบว่าเน้นมากเพราะเป็นคนที่หัวคิ้วสวยมากอยู่แล้ว
อ๋อ อืม ค่ะ
มันก็จะทำให้คิ้วเราดูฟู
อืมก็จะดูมีความธรรมชาตินั่นเองใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่มันก็จะแบบว่าแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยบางทีก็ไม่ต้องแต่งหน้าไม่ต้องเขียนคิ้วเลยก็ได้
ค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าพี่แอมวาดทรงคิ้วประเมินดูแล้วเนี่ยแล้วหลังเสร็จเรียบร้อยนะคะแล้วหลังทำมันจะแบบเจ็บไหมอะไรยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะสาวๆเป็นยังไงบ้างคิ้วปังมากเสร็จทันทีเลยนะคะเนี่ยอันนี้คือจากที่เคยคิดไว้ว่าเอ๊ะมันจะต้องแบบดำเป็นปื้ดๆจะต้องแบบดูแข็งๆแต่อันเนี้ยคืออยากให้ทุกคนมาลองสัมผัสเองว่าคือขั้นตอนการทำเนี่ยตอนแรกกลัวมากว่าเอ๊ะจะเจ็บหรือเปล่าคือไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะหรืออาจจะเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยมีความรู้สึกอะไรแต่แบบมันเหมือนมีอะไรมาสะกิดแค่นั้นนะคะก็คือไม่เจ็บเรียกได้ว่าไม่เจ็บเลยแล้วก็พอทำมาแล้วเนี่ยมันให้ฟีลแบบเป็นธรรมชาตินะคะแล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยก็หมายความว่าตื่นมาคนก็จะสวยเลย เพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครเนี่ยอยากจะมีคิ้วสวยๆปังๆมีโหงวเฮ้งรับทรัพย์แบบอิงนะคะต้องตรงมาเลยที่ Sopracie ค่ะที่เดียวครบจบทุกความสวยงาม